มาอีกไปที่ต่อไปที่อีกเลยเวอร์ ไปเวอร์เธอ เท่าไรละนั่นกราบสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับผมเนี่ยพี่รินปิงมิงการาบานะฮะตัวตึงเชียงใหม่ที่ใครๆก็อยากปราแฮมนะครับผมวันนี้พบกับ Galaxy Miner นะฮะพกมาที่ 10000 และพี่รินขอเดินทางที่ 100 เนาะ100 แล้วกันนะจัดปืนรุยไปพี่50ทีนะ ขอชมหน่อยสิครับเตงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือดูจะมีทีท่าที่เซ็กซี่นะดูจะมีทีท่าที่เซ็กซี่เลยช่วงเวลาดีๆวันนี้เที่ยงคืนเป๊ะๆเลยครับผมพี่ๆ 00:00 นอ้าวโหดูครับกาแล็กซี่จะส่งอะไรให้กับเราครับช่วงเวลาแบบนี้กาแล็กซี่จะส่งอะไรให้เราโอ้โหดูฮะ ยังก็เป็นคนบังคับยานอวกาศเลยนะหน้าจอดีมากหน้าจอสวยมากเลยกราฟิกดีเซ็กซี่สุดๆแล้วไงต่อ คือแล้วไงต่อ อ๋ออันนี้คือ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ combo ไปเรื่อยๆประมาณนี้อยู่อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูกันว่าตรงกลางคือยังไงต่อ ไปรวมกันแบบนั้นตรงกลางเราจะออกมาให้เราเป็นแบบไหนนะฮะ ดูดเข้าไปเต็งดูเข้าไปดูเข้าไป มันจะเป็นเซ็กซี่อย่างนี้นี่เองนะฮะ ไม่ทราบจริงๆเธอ มีดาวเสาร์ด้วยมีดาวเสาร์เธอมีดาวเสาร์ ฮึบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเซ็กซี่มากมันเซ็กซี่มากนี่คือการ combo นะฮะ การดูดไปเรื่อยๆแบบนี้คือการ combo ให้เรานะเธอจ๋า เธอจ๋า มาถึงเธอเซ็กซี่แบบนี้เลยเหรอเธอจ๋า กราบขอบคุณมากๆเลยนะจริงๆ เอามาอีกมาอีกเธอมาอีกไปที่ต่อไปที่อีกเลยเวอร์ ไปเวอร์เธอ เท่าไรละนั่นโอ้โหเธอจัดเต็มคอรอเต็มแข้งตั้งแต่แมตช์แรกนะเพิ่มไปก่อนเลย23700เธอโอ้โหสุดจะเซ็กซี่เลยว่ะ พี่นะด้านนอกกันต่อเลยนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นการแบบเอาเข้าไปในไอ้นั่นอะ ในเม็ดในอะไรเขาอะนึกออกปะโอ้เลิศ เซ็กซี่เวอร์นะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะส่วนถ้าใครเนี่ยอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปพี่ริดนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ริดอ่านเองทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมพี่ๆ โอ้โหสุดจัดประหลาดบอกเลยว่ะครับผม แมตช์แรกทำกันขนาดนี้นะฮะด้วยการเดินทางด้วยอะไรนะพี่เซ็กซี่สุดๆเซ็กซี่สุดๆเธอ โอ้การ combo เขามันเป็นอย่างนี้มันจะมี อะไรออกมาดูดแบบนี้อยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องปกติอ๋อแล้วก็จะมาตรงไหน ก็สุดจะแล้วแต่เขาด้วยนะจ๊ะ เป็นไปได้ทุกวงอะไรอย่างนั้นอ๋อเลิศ ดูดไปเลยพี่ คอมโบมาเลยพี่รออยู่จ้ะสุดเซ็กซี่เลย นะฮะ ไปได้ต่อไปได้อีกคอมโบมาเลยปั้นมาเลยคุณคืนปั้นมาเลย นะฮะแต่อันนี้ยังเหมือนจะไม่มีคูณนะเป็นการแบบว่า ดูดเข้าไปอย่างนั้นเป็นการดูดเข้าไปแบบนั้นเลยเลิศใช่ปะ น่ารักนะ นะฮะเพิ่มมาอีก3500ครับผมพี่ๆสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อโอ้ยอยากรู้ว่ามันจะมีแบบ ไอ้ดูดๆแบบนี้แบบพร้อมกันแบบ3อันเลยได้ไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นไปได้ปะ เราก็ต้อง ชมกันไปนะฮะชมกันไป พี่ลินก็อยากรู้เหมือนกันเอ้ยเฮ้ยเลยเหรอเลยเหรอพี่โอ้โห เฮ้ย สุดเกินนะฮะเพิ่มมา60000ครับโอ้โหจ้าบ จ้าบของไทยจ้าบดิพี่นะครับผม สนุกว่ะ นะฮะ เจองี้นุกเลยพี่ เจองี้หนุกหนุกหนุกเลย เฮ้ยนี่ไง มันมี2วงแล้ว แต่วงนั้นมันไม่ดูด ดูดวงเดียวอ๋อมันผัดกันมันผัดกัน เลิศอ๋อแล้วก็มารวมกันงี้ที นะคะตื่นเต้นอยู่นะคะตื่นเต้นนะเป็นอะไรใหม่ๆนะอะไรใหม่ๆเลย เจอครั้งแรกนะมีอะไรดูดๆอย่างนี้นะชอบเลยนะ นะฮะเพิ่มมาอีก2200ครับผมพี่ๆ จะเปิดเรือไปครับไปกันต่อครับเตงไปกันต่อครับเบบ ครับพี่ดูดก็ไปเลยเตง กรุบกรุบกริบกริบนะกรุบกรุบกริบกริบนะ150ก็เอาอะ ดูที่เธอลงมาหลายๆหลักหน่อยได้ไหมล่ะจะจุดจุดมาทำไมโอ้คิดว่าเยอะ มาอีกพี่มาอีกเตง มาหน่อย อีกหน่อยเธอจ๋า ก่อนจะจากก่อนจะลา นั่นแหละนั่นแหละ เอาอีกเอาอีก เลิศเลยครับพี่ โอ้โห เจ้าของแท้นะคะ เพิ่มมาอีก3300และพี่รินจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะใครคาใจเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ